เอ่อผลจะต่างกันใช่ไหมครับ
เอ่อเรื่องผลผลิตนะคะอันนี้เราให้ความรู้อีกอีกอีกด้านหนึ่งคือเรื่องผลผลิตเนี่ยแต่ละพันธุ์เนี่ยผลผลิตของเขาอะถ้าเราดูแลบำรุงรักษาดีอะผลผลิตเขาดีแล้วก็ลูกก็ตามขนาดตามลักษณะพันธุ์เขา
ครับ ครับ
ทีนี้จะบอกว่าพันธุ์ปากช่องหรือพันธุ์อะไรอันไหนใหญ่กว่ากันบางคนเกษตรกรชอบถามว่ากับเขาใหญ่ไหมแล้วปากช่องใหญ่ไหมอันไหนใหญ่กว่ากันอันไหนดกกว่ากันอันนี้เราเราที่สวนเราจะเจอเยอะมากแต่เรา
เจอคำถามบ่อยผมก็เจอบ่อยนะ
ใช่ ค่ะอันนี้คือเป็นเป็นคำถามที่ที่แบบเจอบ่อยที่สุดเลย
<laughs> ครับ
ทีนี้ว่าเวลาเราเราเป็นเป็นเป็นคนที่เป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้ที่อยู่คลุกคลีตรงนี้เราต้องให้ความรู้ให้เขาไม่ใช่ไปแนะนำเขาว่าพันธุ์นั้นดกกว่านะพันธุ์นี้ดีกว่านะ
ครับ
คือหลักๆอ่ะสายพันธุ์เขาดีอยู่แล้วแต่เราควรจะแนะนำว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยข้อดีเขามีอยู่แล้วเรื่องเรื่องเรื่องผลผลิตเนี่ยทีนี้เรื่องอยู่ที่การบำรุงรักษาละ
ครับ
ว่าพันธุ์ไหนจะดกหรือไม่ดกบางทีปากช่องแปลงเดียวกันเนี่ยมันมันจะไม่ได้ดกทั้งสิบสี่สิบห้าหวีบางต้นมันอาจจะมีเจ็ดแปดหวีก็มีแต่ละพื้นที่เจ็ดแปดหวีก็มีแล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
นะคะเหมือนเราปลูกทุกพืชทุกชนิดอะค่ะมันก็จะมีทั้งดกทั้งไม่ดกอยู่ที่การดูแลอยู่ที่สภาพดินหลักๆค่ะ
แล้วส่วนหอมทองล่ะครับ
หอมทองก็จะมีเป็นหอมท่ายางกับเป็นหอมอ่าไต้หวัน
หอมไต้หวันมันต่างกันยังไงครับท่ายางกับไต้หวัน
อ่าถ้าหอมท่ายางเนี่ยก็คือที่เรารู้จักดังๆเลยก็จะอยู่ที่เพชรบุรีสหกรณ์บ้านลาดที่ทำส่งออก
อ๋อ ครับ
เข้าเซเว่นอะไรประมาณนั้น
ครับแล้วแล้วไต้หวันนะฮะ
ค่ะที่เรารู้กัน ไต้หวันนี่คือมันก็จะเป็นหอมหอมเอ่อกลุ่มเดียวกับท่ายางตัวหนึ่งแต่อ่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยอ่าบางคนกินแล้วบอกว่ารสชาติสองตัวเนี้ยถ้าเป็นท่ายางเนี่ยกลิ่นจะแรงกว่าเนื้อจะฟูกว่านิด
คือคือจะหอมกว่า
ใช่กลิ่นเขาจะฉุนกว่านิดนึงส่วนไต้หวันเนี่ยจะเนื้อจะแน่นละเอียดนุ่มกว่า
อืม ครับ อืม
ค่ะคือหมายหมายถึงหอมที่บ้านเราทั่วๆไปนะคะหอมไทยแล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือหอมคาเวนดิชซึ่งตลาดบ้านเรายังไม่ค่อยรู้จักแต่ว่านิยมส่งออกส่งในห้างค่ะแต่ว่าตัวนี้จะผลผลิตดีค่ะรสชาติดีค่ะถ้าใช่ค่ะถ้าลองกินแล้วจะบอกรสชาติดีแต่บางคนยังไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าอาจบอกเป็นหอมเขียวซึ่งจริงๆมันไม่ได้เขียวมันมีวิธีการบ่มมีมีวิธีขั้นตอน
ครับ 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 อืม รสชาติดีใช่ไหมครับ อืม คือ
ค่ะ
คำว่าหอมเขียวนี่มันเป็นยังไงอะครับ
หอมเขียวเดิมทั้งเดิมทีเดียวมันก็จะเป็นหอมเอ่อหอมแกนแนนอะไรประมาณประเภทนี้ต้นไม่ค่อยสูงแล้วเวลาสุกออกมาแล้วคือลูกมันจะเขียวทั้งที่ยังสุกประมาณนั้นแต่ว่าตัวเนี้ยมันมีการพัฒนาสายพันธุ์ที่ที่เขาเอาสายพันธุ์ดีๆจากเมืองนอกเข้ามาแล้วก็ผลิตแต่ว่าบ้านเราก็คือยังไม่ได้จำหน่ายแพร่หลาย
อืม ครับ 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 ครับ
ค่ะแต่ว่าจะมีบางกลุ่มที่เขาส่งเสริมกัน
อืม ส่งเสริมผมเห็นส่งเสริมเพื่อส่งออกซะส่วนให่ญ่
ค่ะ ใช ใช่ค่ะจะมีที่เชียงรายมีที่นครราชก็มีหลายที่เลยแล้วก็ที่สุราษฎร์ของบริษัทฟุกเทียนนี่ที่เขาค่อนข้างทำเยอะ
ครับ อืมครับผม
ที่ที่เห็นที่เห็นนะคะที่เราเห็นในข้อมูลทั่วๆไป
ครับ
ค่ะแต่เรายังไม่ได้เจาะตรงนั้น
อืมครับครับก็นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับอ่าพันธุ์กล้วยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับขอบคุณพี่ดาด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ